สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมบ่าวนัท Fishing นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาตกปลานะ ก็ที่เห็นอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็ผมเอากันไม้ไผ่มานะครับ เอามาทำเบ็ดตกปลานะครับ แล้วก็ติดตั้งลอกด้วยนะครับ ใส่ลูกไก่ด้วยนะ ทำคือเองเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้พ้นไม้นะครับ เอาไม้ไผ่มา ทำกันเบ็ดตีเหยื่อปลอมนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาตีกันดูนะ ว่าจะมีปลากัดไม้นะครับ โอเคมาเริ่มมาตกกันเลยว่านะครับก้นก็จะตกเลยกัน ก็เหยื่อที่ผมจ่ายก็เป็นเหยื่อกระดีนะครับ ก้นลงเม็ดมาแล้ว กันแกล้งแป๊กเลยนะครับ <laughs> หมายเล็กไม่กัด ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ ถ้ามีตัวเนี่ยก็ได้นะครับ กันนี้ได้อยู่แล้ว <laughs> อดซ่าตั้มอ่ะ โดนนะครับโดน โดนแล้ว โดนนะครับ โดน โดนแล้ว อือได้แล้วนะครับ โอ้ยโอ้ย กัดแบบงงๆเลยนะครับตัวนี้ เอาลุด ใส่สวยนะครับ เนี่ย ใส่สวยเลย
ได้ตรงนี้
เนี่ยได้กล่องน้ำเอง
น้ำมันเองด้วยบ่ดี
เออ
แน่นอนแต่แต่แน่แต่นู่น
เออ
สามสองหนึ่งเดี๋ยวว่าเอา
ได้แล้วนะครับหนึ่งแต้ม ก็ตอนแรกผมตกด้วยกันไม้ไผ่นะครับ กันไม้ไผ่มันแข็งเกินนะครับตกไม่ได้นะ แต่ก็มีตัวกัดอยู่นะครับ แต่มันก็มีตัวกัดอยู่นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบตกันเดิมนะครับ ก็ได้มาหนึ่งแต้มแล้วนะครับ กันไม้ไผ่ไม้ป้านนะครับอย่าตำตามและก็อย่าตำนะครับ <laughs> โอเคจัดไปหนึ่งแต้ม นายเติบแล้ว เติบ ไอ้ เอาไม่ขึ้นเอาไม่ขึ้น มาไม่เลย เติบเกิน กิโลวะ ไอ้ มันแล้วมันแล้วอันนี้เติบเติบ โอ้โตลาวมีโตมีโต มาเร็วมาเร็วแกตึ้งแกตึ้ง ปุ้งมาปุ้งหัวซากนี่ ตัวนี้ จอน จอลลี่จอลลี่ มาเร็วมาเร็ว อืม เติบนัดตัวนี้
โจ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 
โอ้โตลาวไปลาวไปลาว
โจโจโจ โจโจโจ
โอ้วิ่งเลยได้วิ่งได้วิ่งโอ้ โซ่เว้ยเอามัดแรงมัดแรงเอาลบมาลบมา ลอยเลยลอยเลย มัดแรงเลยลอยเลย เอาวิ่งมาวิ่งมา ตักตัก ฮ่าก้าวกว้างเลยอ่ะ โอ้กิปเปอร์มา <laughs> กี่ปากกี่ปาก กี่ปาก กี่ปากเลยได้ปลาเลยอ่ะ
ไอ้จ้ะมันไม่ได้ลง
โอเคนะครับก็ตกปลาตอนนี้จะกำเลยนะ ก็เบ็ดกันใหม่ไปนะครับที่ผมจะเอามาตกปลาในวันนี้ก็ ไม่ได้ตัวเดียว <laughs> พอผมเปลี่ยนเบ็ดนะครับไปจ่ายกันเบ็ดกันเดิมของผมนะก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับตัวใหญ่เลยนะ ก็เบ็ดกันใหม่ไปนี่มันนักนะครับสำหรับไว้ตกปลาหน้าดินได้เลยนะครับ แต่ว่าเอามาตีเหยื่อปลอมป่าจอนนี่ไม่ไหวนะครับเช็ดมือเม็ด <laughs> โอเค ก็ก็อยากตำตามก็เอาไปตำตามนะครับ ว่าอย่าเอามาตีเหยื่อปลอมนะเอาไปตกหน้าดินได้นะครับ <laughs> วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ
ได้ครับ